ไปต่อกันที่ศาสนาคริสต์ค่ะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลเจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์วันนี้มีเรื่องอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ขอใช้พระวาจาของพระเจ้าที่บันทึกโดยท่านนบุญมาระโก ในบทที่ 10 ข้อที่ 17 ถึง 30 มาศึกษาเรียนรู้กันนะครับ ท่านนบุญมาระโกบันทึกไว้ว่า ขณะที่พระองค์กำลังทรงพระดำเนินอยู่ระหว่างทาง ชายคนหนึ่งรีบเข้ามาคุกเข่าลง ทูลถามว่า พระอาจารย์ผู้ทรงความดี ข้าพเจ้าต้องทำอะไรเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ทำไมเรียกเราว่าผู้ทรงความดี ไม่มีใครทรงความดีนอกจากพระเจ้าเท่านั้น ท่านรู้จักบทบัญญัติแล้วคือ อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าลักขโมย อย่าเป็นพยานเท็จ อย่าฉ้อโกง จงนับถือบิดามารดา ชายผู้นั้นทูลว่าพระอาจารย์ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติเหล่านี้ทุกข้อมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว พระเยซูเจ้าทรงทอดพระเนตรเขาด้วยพระทัยเอ็นดู ตรัสกับเขาว่า ท่านยังขาดสิ่งหนึ่ง จงไปขายทุกสิ่งที่มี มอบเงินให้คนยากจน และท่านจะมีขุมทรัพย์ในสวรรค์ แล้วจงติดตามเรามาเถิด เมื่อได้ฟังพระวาจานี้ชายผู้นั้นน่าสลดลง เพราะเขามีทรัพย์สมบัติมากมาย จึงจากไปด้วยความทุกข์ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรโดยรอบ แล้วตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า ยากจริงหนอที่คนมั่งมีจะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า บรรดาศิษย์แปลกใจกับพระวาจานี้ พระเยซูเจ้าจึงตรัสอีกว่า ลูกเอ๋ย ยากจริงหนอ ที่จะเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า อูฐจะลอดรูเข็ม อย่างง่ายกว่าคนมั่งมีเข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้า บรรดาศิษย์ยิ่งประหลาดใจมากขึ้น พูดกันว่า ดังนี้ใครเล่าจะรอดพ้นได้ พระเยซูเจ้าทอดพระเนตรบรรดาศิษย์แล้วตรัสว่า สำหรับมนุษย์เป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับพระเจ้าเป็นเช่นนั้นได้ เพราะพระองค์ทรงทำได้ทุกสิ่ง เปโตรทูลพระเยซูเจ้าว่า ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สละทุกสิ่งและติดตามพระองค์แล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ไม่มีใครที่ละทิ้งบ้านเรือนพี่น้องชายหญิงบิดามารดาบุตรหรือไร่นาเพราะเห็นแก่เรา และเพราะเห็นแก่ข่าวดี จะไม่ได้รับการตอบแทนร้อยเท่าในโลกนี้ เขาจะได้บ้านเรือน พี่น้องชายหญิง มารดาบุตรไร่นาพร้อมกับการเบียดเบียน และในโลกหน้า จะได้ชีวิตนิรันดร ท่านผู้ฟังครับเรามาเรียนรู้ข้อคำสอนตอนนี้ของพระองค์กันนะครับ เริ่มต้นด้วย มีชายคนหนึ่ง เข้ามากราบแทบพระบาทพระเยซูเจ้าทูลถามว่า พระอาจารย์ผู้ประเสริฐ ข้าพเจ้าต้องทำอะไรเพื่อบรรลุชีวิตนิรันดร เป็นที่น่าสังเกตว่าอาการที่เร่งรีบของเศรษฐีหนุ่ม ที่เข้ามากราบ ประกาศกจนๆที่ไม่มีแม้แต่สตังค์แดงเดียวติดตัว บ่งบอกถึงจิตใจอันเต็มเปี่ยมด้วยอารมณ์ความรู้สึกความศรัทธา และความกระตือรือร้น ที่จะได้ชีวิตนิรันดร แต่ชีวิตนิรันดร ไม่ใช่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกครับ เพราะอารมณ์ความรู้สึกนั้นน่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงและเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆตามสถานการณ์ตามช่วงเวลา ตามจังหวะและโอกาสและมีปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาเป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นแทนที่พระเยซูเจ้าจะตอบคำถามในทันที พระองค์กลับ ขัดจังหวะ เพื่อให้เขาได้หยุดคิด และในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทำในสิ่งที่เราทุกคนควรเลียนแบบ นั่นคือ ไม่ว่าเราจะพูด จะสอนหรือจะทำอะไรก็ตาม ทุกสิ่งต้องมุ่งหรือชี้ไปถึงพระเป็นเจ้าเสมอ พระองค์จึงตอบว่า ทำไมเรียกเราเป็นผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐนั้นมีแต่พระเป็นเจ้าองค์เดียวเท่านั้น เศรษฐีหนุ่มตอบว่าพระอาจารย์ ข้าพเจ้าถือบัญญัติเหล่านี้ มาตั้งแต่เด็ก บัญญัติที่พูดถึงก็คือ อย่าหรือห้าม เช่น อย่าฆ่าคนอย่าล่วงประเวณีอย่าลักขโมยอย่าเป็นพยานเท็จอย่าฉ้อโกง ยกเว้นข้อสุดท้ายข้อเดียว ที่สั่งให้ทำคือ จงนับถือบิดามารดา และเป็นที่น่าสังเกตนะครับ เป็นการทำดี ภายในวงศาคณาญาติเท่านั้น จงนับถือบิดามารดา ทำดีช่วยเหลือ บุคคลในวงศาคณาญาติเท่านั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่า ท่านยังขาดอยู่อีกสิ่งหนึ่ง หมายความว่า เพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร การไม่ทำผิดอย่างเดียวนั้นน่ะหาพอไม่ แต่ต้องทำสิ่งดีด้วย และสิ่งดีที่พระองค์ต้องการก็คือ ให้เราแบ่งปันทรัพย์สมบัติรวมทั้งสิ่งที่เรามี เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และขัดสนด้วย ประโยคต่อไป พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่าจงตามเรามาเถิด นั่นคือ นอกจากสละสมบัติเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแล้ว พระเยซูเจ้ายังท้าทายเศรษฐีหนุ่มและเราทุกคน ให้สละแม้กระทั่ง ตัว ของเราเอง เหมือนกับพระเยซูเจ้าต้องการถามเราทุกคนว่า พวกท่าน ต้องการชีวิตนิรันดรมากแค่ไหน หรือกล่าวอีกอย่างว่า พวกท่านที่เป็นคริสตชนแท้ ขนาดยอมสละสมบัติ และตัวของตนเอง ได้ไหม เป็นการท้าทายที่น่าคิดทีเดียวครับ น่าเศร้าที่เศรษฐีหนุ่มรวมทั้งเราด้วย ต่างก็อยากได้ชีวิตนิรันดรมาก แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะสละทุกสิ่ง อย่างไรก็ตามพระเยซูเจ้าไม่ได้โกรธ แต่เอ็นดู แน่นอนพระองค์ต้องเสียใจแน่ ที่ผู้ที่พระองค์รัก ใจไม่กล้าพอ แต่ด้วยความเอ็นดู พระองค์ยังเชื้อเชิญและท้าทายเราทุกคนให้ละทิ้ง ความสะดวกสบาย ให้เลิกคิดแต่เพียงตั้งใจไม่ทำผิด แต่ตั้งใจทำสิ่งที่ดี ที่เป็นความดีแล้วก็ให้วางชีวิตของเราไว้ในหนทางที่พร้อมผจญภัย ไปในโลกไปในสังคมนี้ เพื่อจะได้รับชัยชนะ เยี่ยงอัศวินผู้ยิ่งใหญ่ โดยมีพระเป็นเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตเสมอ ประโยคต่อไปพระเยซูเจ้าตรัสว่า เป็นการยากจริงหนอสำหรับคนมั่งมี จะเข้าพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ทำให้พวกสาวกรู้สึกทึ่งต่อวาจานี้ เพราะตามมาตรฐานทางศีลธรรมของชาวยิวแล้วเนี่ยถือว่า คนมั่งมีเป็นคนดี เป็นคนที่พระเจ้าพอพระทัยและอวยพร ดังหนังสือพระคัมภีร์ ภาค เพลงสดุดีบทที่37ข้อ25ได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าเคยหนุ่ม และเดี๋ยวนี้แก่แล้ว แต่ข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นคนชอบธรรมถูกทอดทิ้ง หรือลูกหลานของเขาขอทาน แต่พระเยซูเจ้ากลับสอนตรงกันข้าม พระองค์มองเห็นอันตรายใหญ่หลวง ของความมั่งมีทางวัตถุ เพราะอะไรหรือครับ ก็เพราะเหตุผล 2-3 ประการ ประการที่1ความมั่งมีทางวัตถุ มักทำให้ความคิด และจิตใจของเรายึดติดอยู่กับสิ่งของของโลกนี้ ก่อให้เกิด ความโลภ ความอยากได้เข้าครอบครองจิตใจ กอบโกย หวงแหน เห็นแก่ตัว จนแม้กระทั่งตายไปก็ยังหวงแหน กลายเป็น ปูโสมเฝ้าทรัพย์ ไปทั้งชาตินี้และชาติหน้าก็มี ประการที่สอง ถ้าความสนใจส่วนใหญ่ของเราคือ ความมั่งมีทางวัตถุ เราก็จะตีราคาทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วในโลกนี้มีมากมายหลายสิ่ง ที่มีคุณค่า แต่ไม่สามารถตีราคาเป็นเงินได้ และเงินก็ไม่สามารถซื้อสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกัน เพราะเงิน ใช้กับวัตถุ เป็นเรื่องของวัตถุ แต่คุณค่าเป็นเรื่องของ จิตใจ ซื้อขายและตีเป็นราคาไม่ได้เช่นอะไรบ้างครับ รอยยิ้ม น้ำใจไมตรี ความเห็นอกเห็นใจ การช่วยเหลือแบ่งปันเหล่านี้ เป็นต้น ประการที่สาม คนร้อยคน อาจจะทนความยากลำบากได้ แต่อาจมีเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ประสบความสำเร็จและมั่งมี เพราะฉะนั้น คนมั่งมีเหล่านี้ จึงมักภาคภูมิใจ ในตัวเอง ความสำเร็จของตัวเอง เย่อหยิ่งจองหองโอหัง ไม่ง้อคน รวมทั้งไม่ง้อพระเป็นเจ้าด้วย ก็เป็นที่น่า อดสูใจที่เขาหลงตัวเองมากเกินไป แต่สำหรับพระเยซูเจ้า ความมั่งมี ต้องควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ จำไว้เลยครับ ความมั่งมีไม่ผิด แต่ความมั่งมี ต้องควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ พระองค์จะ ไม่ถามเราเพียงว่า ได้ทรัพย์สินเงินทองนั้นน่ะ ได้มาอย่างไร แต่จะถามด้วยว่า ใช้มันอย่างไร เราใช้อย่างเห็นแก่ตัว หรืออย่างเอื้ออาทร เพราะฉะนั้น ยิ่งเรามีมาก ก็ยิ่งต้องรับผิดชอบมากด้วยครับ ยังไม่จบนะครับ ขอต่อในสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ขอพระเจ้าอวยพร ท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ